อยากเล่นน่ะมาหน่อยดี ไม่ได้เล่นวะเนี่ยห้าสิบแต้มเลยนะเว้ยห้าสิบแต้มถ้าเปิดตั้งแต่เปิดก่อนสองสามอ่ะมีโอกาสห้าร้อยสูงมากเลยนะด่านสี่สี่สองอ่ะห้าร้อยได้ถ้าถ้าเลี้ยงเลือดบึดแล้ว ถ้าเราเลี้ยงเลือดไปถึงแล้วป่ะนะ พีเลเวลอีกแล้วป่ะเนี่ยก็พีอยู่ดีใช่อยากเล่นเคมบาลอนนะ ผมพีเลเวลนะผมอยากเล่นเคมบาลอนเอออยากได้เลยเลย เงินนะดีสุด ยังไม่มาเหมือนเดิม เดิมลงนี้มันจะชนะไหมเนี่ยอยากแพ้ไปแค่เราสูงเท่าไหร่เจ็ดร้อยครับ เอ๊ะ หกร้อยหกร้อยขออภัยเจ็ดร้อยมันซิลโวสามดาวเนี่ยก็ในคลิปนั่นแหละครับที่พวกคุณดูนะลงนี้ผมน่าจะชนะนะมันไม่มา
NaKaMa にせんにじゅうご。
ตอนนี้พวก trait trait ความเสี่ยงสูงที่เขาสร้างมา มีแค่เซตสิบทำได้เซตเดียวนะครับทำได้หมายถึงว่าเจอตอนไหนก็เล่นตอนนั้นได้เลยอะไรเงี้ยเออเล่นนิดนิดนิดหน่อยๆอะไรเงี้ยที่เหลือคือด่านสองเท่านั้นนะสองสามเท่านั้นนะอ่ะวิเราแพ้โอเค ที่เหลือผมใช้คำว่าสองสามเท่านั้นด้วยนะ เท่านั้น หลังสองสามคือเล่นไม่ได้แล้ว ย้ำว่าเท่านั้นได้เลยอะคาเดมี่ฮอตเอ๊ะไฮเมอร์สามฮอต ฮอตนี่ต้องมาใส่ใครเก่งเจดวะเจดหน้าสามฮอตตัวอะคาเดมี่แม่งเสร็จมีแต่ตัวตัวละครหลังเจดไงพี่ตัวละครหน้าเออก็ใช่แต่ตัวห้าบาทแพงเกิน Welcome to the playground โอ้โหผมชนะ ผมจะฉุนมากถ้ารอบหน้าเคมารอนมาจริงๆฉุนมากๆโอเคอันนี้ไม่ฉุนอันนี้ไม่ฉุน เพราะมันไม่มาอย่างนี้ก็ไม่ฉุนเล่นอะไรอ่ะเบื่อว่ะ แม่งอยากเล่นเคมบารอนว่ะ patch ก่อนหน้าที่ไม่ได้เล่นเพราะแม่งเล่นไม่ได้จริงๆไม่เล่นไม่ได้เลยนะเว้ย patch ก่อนหน้า patch ก่อนหน้าเคมบารอนถ้าเล่นได้แม่งต้องเคมบารอน ห้าเท่านั้นถึงจะเล่นได้สี่ก็เล่นไม่ได้ สี่ก็ value แม่งต่ำชิบหายอ่ะ patch นี้เล่นได้แล้วแต่แค่เราต้องเปิด ให้ได้ตอนสองสามเท่านั้นเองพูดถึงเซตสิบได้เคนสามดาวแล้วเผื่อใครทิ้งยังตาตึงใจทำไมอ่ะตลกเดียว นี่รีโลนี่เหรอรีโลเดเว่นแต่ผมกดขึ้นเวลมาแล้วอะแต่ก็อยากเล่นนะเดเว่นเคยขึ้นปกยังนึกไม่ออกเลยเฮ้ยมีเคมารอนทั้งสองตัวแม่แต่มันเล่นไม่ได้นะครับสองสามก็คือสองสามสองห้าผมให้กรณีเดียวเลยเราแพ้อยู่แบบ แบบสองห้านับเป็นสาม streak สาม streak แพ้นี่เราเพิ่งเราแพ้สลับเราแพ้สลับชนะมาไม่สวยอะ เราเล่นเดเว่นปะ เล่นเลยดีวะงูแบตตึงๆได้คลิปได้ได้คลิปเลยได้คลิปยัง ตัวเฮียนั่นเล่นได้จริงเหรอโทษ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  เล่นได้จริงเหรอครับเล่นได้จริงเบ๋องูต้องใส่อะไรโชจินนาชอ อย่างหนึ่งอะไรก็ได้การเบรกคิลาบาดอนบาบาบา เฮ้ยงูมาวะงูมา อืมไม่แพ้ใครนี่ ของดีพี่เก็บไว้ mana เท่าไหร่อ่ะ Cassiopeia สี่สิบสี่สิบแต่ว่าเราต้องการให้มัน cast ไวอยู่แล้วเพื่อให้ damage กระจายจาก cast ที่สามบังคับโชจินนาชออะงูถ้าถามผมไม่ก็ double โชจินหนึ่งโชจินได้ mana เท่าไหร่นะหนึ่งโชจินได้เพิ่มห้าก็ทีละสิบห้าสิบห้าสิบห้าสองสามสิบถ้าส่งโชจินส่งโชจินสิบอีสองโชจินเราสองที cast เลยนี่หว่าสองที cast สองที cast สองที cast ต้องห้าแล้วเอ้ยเนี่ยมามาครบเลยอ่ะ ทำไงให้มีห้าสิบบาทอ๋อขายเร็วตัวนี้ <laughs> ขายเร็วขายเร็วได้ห้าสิบบาทไปไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้ลองให้เดี๋ยวลองให้มาทั้งรุ่นพี่ Blitzcrank มาทั้งแคซิโองูนี่มาทั้งโชจินมาทั้งนาชอมาทั้งจูกันเล็ตโอเค โอเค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  โชจินบูบับไม่ใส่เลยบูบับอะเพราะว่าด้านข้างไม่มีบูบับด้วย โชจิน นาชอทูส จูกันเล็ตหรือลาบาดอนวะถ้าเราใส่จูกันเล็ต ถ้าเราใส่ลาบาดอนเราจะ ที่ผมชอบลาบาดอนวะ ผมชอบลาบาดอนเพราะว่าแท้งผมจะไปใส่ไอเนี่ย Steel Fast Hard เนี่ย แล้วนี่ไปใส่เจาะเวทก็ Dominator Reload อะ Dominator Backload อะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอ้เช็ดกระจกปะเนี่ย น้องมันไม่มีใครเล่นไม่ใช่หรอเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆคนดูเอาดีๆบอทเนี่ยเอาดีๆดีๆนะดีๆนะเอาดีๆดีๆน้องดีๆอันนี้ได้ mana เพิ่มจากการโจมตีคุ้มไหมเนี่ยการ์ดแคนนอนน่ะน่าสนใจโลเพิ่มไอ้เหี้ยโลเพิ่มก็น่าสนใจไอ้สัส การ์ดแคนนอนแหละโลรวยแล้ว แบ็กโรดเดี๋ยวนี้มันขายใครนะนี่ผมไม่ได้เล่น แบ็กโรดมานานมากลืมอ่าเลือดเราจะมีแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่ว่าจะได้แอมเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีคนชนเหรอชนเราจริงไหมเนี่ยมา reload นะครับ ไม่จะเล่นอะไรอ่ะสี่บาทมันก็เล่นไปแล้วเมื่อวานก็เล่นตัวตัวที่ buff มาหมดแล้วจริงๆเหลืออย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นโฟสวอปนั่นแหละโฟสวอปเอลิทอะเดี๋ยวรอดูตัวละครก่อนขึ้นเวลเจ็ดแล้วกัน item งูก็ยังไปยังไปโฟสวอปได้อยู่โฟสวอปเออไอโฟสวอปเอลิทมันเล่นยากไงมันผมบอกมันต้องใช้เจดอะแพงอะบอกแม่งแพงอะ ฉกมัน เฮ้ยฮากาลิตายเลยวะพิวมันคือ skill อะไรใน Summoner Rift อะ skill E ป่ะแอนิเมชันอะ E หรือ Q อะ E ดิ Q มันคือเสกจากพื้นใช่ไหมต้อง E นั่นแหละ Twin Fang Tones Miasma ชื่อ skill มันอย่างกับ skill W Miasma Statikk Shiv ได้นะครับ หรือไม่ก็ Red Buff ก็ได้เอาไม่เรามันไม่มีธนูในนี้ อ่าได้เจาะเวทมาละ ที่เหลือหาของแทงนี่เขาเล่นจริงป่าวะเฮ้ยเขาเล่นไฮเมอร์คนดูโชจินาชอไฮเมอร์ใช่ป่ะล่ะแต่ Blitzcrank มาสองดาวแล้วนะเลขแหละผมต้องไปดูบ่อยๆป่ะเนี่ยเลขสาม หมายอะป้า เฮ้ยลิงลิงให้อะไรลิงดีๆลิง เจ้าลิงมาถึงแล้วยี่สิบห้าบาท ดีๆนะลิงดีๆนะ โลไหมอ่ะนั่นน่ะดิมาถึงจุดโลแล้วนะคนดูโลเปล่า เหม็นอยากโลเลยวะผมว่าเขาชน มันมันเงินเยอะจากลิงด้วยอ่ะยี่สิบห้าบาทอ่ะดูเงินผมดิ โลครับอย่ารอ จริงๆโลมันต้องรีบตัดสินใจนะเว้ยเพราะเรายิ่งตัดสินใจช้าเออเขาก็จะดึงตัวละครในพูไปก่อนเรา
Good to the last.
โลหรอ โลหรอ ไปไป ขาดใครบ้างวะโดมิเนเตอร์ เรามีอยู่แล้วสองออเหลือตัวแพงๆเนาะเหลือเหลือไอตัวม่วงสองตัว ไปครับ โอ้โหผมตายไปนะโลก็โลโลก็โล คนนี้ก็โลนี่หว่าโลรีโลอากาลิ ยกเว้นผมเจอ หนึ่งหรอยกเว้นผมเจอหนึ่งเปอร์เซ็นต์เจสอะใครจะอยู่ก็อยู่นะครับพูดแค่นั้นแหละ
Like what you see.
ปึ๊บปึ๊บ ไส้อ้วนผมมาแล้วไส้อ้วน ไอ้ไอ้นี่เยอะดีว่ะ Blitzcrank อะต้องซื้อไหมนะ จี พี เนี่ย อ่าของแท้งอะของแท้งกูไปไหนอ๋อดีคอไงดีคอ ดีคอคือของแท้งไง อามูต้องลงไหมออโตมาต้าสองเนี่ยหรือเราไปฟอร์มสวอป Blitzcrank เยอะมากครับแต่ว่างูน้อยมากแต่ผมไปหมุนไปดูคนเมื่อกี้ก่อนไอคนที่เหมือนจะชนเราว่าสภาพเขาเป็นยังไงบ้างฉกมัน ฉกไม่ทันเนี่ย ขาย จี พี นะฟอร์มสวอปถ้าเราเล่นเราก็เล่นไอ้นี่อยู่ดีเอลิสแม็กแคป ก็ให้มันจบๆครับว่า NaKaMa รีโลแค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเอง
Good to the last drop.
ก็ commit ไป commit ง่ายๆครับ commit ง่ายๆ ให้มัน ให้มันหลู่เหลืองรับเหลืองกันไป เอลิสผมไปไหนวะเหลือเอลิสแทน แทนอามูมูอะ Blitzcrank ขาดหนึ่งงูขาดสามเอ้ยผมลืมลงซิกป่ะอ๋อแต่ว่าเราก็โดมิเนตหกไม่ได้นี่หว่าโดมิเนตหกได้คือต้องเวอร์เจอ มอร์เดไคเซอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ไงเขาเล่นไฮเมอร์เขาเลี้ยวคนนี้เขาเลี้ยวเขาเล่นไฮเมอร์จริงด้วย เขาเล่นไฮเมอร์ดิงเจอร์ครับ โอเค สามดาวตัวแรกของเรา ถ้าใส่ตัวที่ Tactician ตายยังมีโอกาสได้เงินไหมก็ได้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะตายแล้วนะเนี่ยได้อุ้ยเชี่ยติดเฉยเลย คือผมกำลังทำหน้าประชดว่าผมไม่เคยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแท็กอะไรก็ตามแท็กชนะแท็กยืนครบเวลาสิบวิแท็กตายอ่ะผมไม่เคยได้เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไอ้เชี่ยได้เฉย โอ้เจอ Family ว่ะ งู งูคนดูงูฮึดฮึบชกเฮ้ยเหี้ยฉกไม่ทัน ไม่ถึงอันอื่นอันอื่นก็อ่านอันอื่นสิ โอ้ยไอ้เชี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจความสามารถแท็กหรอครับแท็กมีสามแบบทุกแบบไม่เหมือนกันกระทะกระทะคือตายได้ตังตะหลิวตะหลิวคือชนะมีโอกาสได้ตังตะหลิวกระทะคืออยู่ครบสิบวิมีโอกาสได้ตัง แม่งน่าจะไม่อ่านนะแม่งอ่านแม่งคงไม่พิมพ์ถามหรอก ผมเข้าใจคุณก็คงไม่อ่านหรอกไม่งั้นคุณก็คงไม่ถามว่ามีโอกาสได้ตังค์ไหม ถ้าอ่านมันก็คงไม่ถึงหยุดเท่านี้
Good to the last drop.
เฮ้ย แคซิโองูคนดู เดี๋ยวกูต้องเก็บตังค์ไปเออกำลังจะบอกต้องเก็บตังค์ไปอโนมาลีนี่หว่า มาแล้วมาแล้ว บอดตันแล้วครับบอดตันแล้วครับแล้วเราเราทำอะไรต่อ แม็กแคปต้องเล่นไงคนดูทำอะไรต่อไอ้เหี้ยขึ้นเวลก็ไม่ได้ เฮป พี่ก็ทำอะไรต่อไม่ได้หรอกครับนอกจากนั่งโลไปเรื่อยๆ ทำอะไรไม่ได้ไม่เห็นได้เลยทำอะไรไม่เห็นได้เลย นั่งเคว้ง เอ่อได้รับพลังเวทสามสิบหน่วยแล้วได้เพิ่มห้าหน่วยถาวรทุกครั้งที่สร้างความเสียหายครบหมื่นหน่วยเมื่อกี้ได้เมทเท่าไหร่ เก้าพัน ก็คือเราจะได้เวทไปเรื่อยๆเนาะสามสิบหน่วยทุกครั้งที่ครบหมื่นหน่วยอันนี้ปะไม่เคยไม่เคยได้อะหมายถึงไม่ไม่ไม่เออไม่เคยได้อะอยากอยากลอง แล้วมันดูได้ไหม ความเสียหายที่ทำได้สามสิบหน่วยก็คือเพิ่งก็คือเริ่มนับรอบนี้เนี่ยหลับอะผมไปหลับเลย สมมุติว่าใส่แท็กชนะได้ตังค์แล้วตัวที่ใส่ตายยังได้ไหม เอ่อไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่ทราบเพราะไม่เคยได้ตังค์จากแม่ง ก็เลยไม่ทราบ ตอบว่าไม่ทราบแล้วกัน ผมไม่ชัวร์งูสาม Blitzcrank สามนะครับบัฟมาไม่รู้กี่ patch ต่อกี่ patch Blitzcrank cast หนึ่งเอ้ยมึง cast สองให้กูดูหน่อย Blitzcrank เออ ตายยัง ได้สอง cast ไอสัตว์ตายแล้ว ตัวละครขยะหมาไอสัตว์ งูเล่นได้ยังครับพี่
I have.
กูแพ้บอร์ดคองคูลเลอร์หกอ่ะงูเล่นได้ยังครับพี่ โคตรกากเลยสัตว์อันนี้เมื่อกี้เริ่ม damage เราหมื่นนะเราก็จะแรงขึ้นใช่ไหมอ๋อแต่มันไม่บอกนี่หว่า ได้รับเวทสามสิบได้รับเพิ่มห้าหน่วยก็คือตอนนี้ได้สามสิบห้าหน่วย มันไม่ได้บอกเป็นตัวเลขว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้ว เราขาดอะไรอ่ะไม่มีตัดฮิวก็ยังไม่มีตัดฮิวเหมือนเดิมน่าจะต้อง กับเบเกอร์
Every web a masterpiece.
ซิลโก้สอง
Who would you like to call?
อ่ะเดี๋ยวนะ Dominator สี่ห้าเอลิทผมเดียวจริงๆผม Dominator หกได้เนาะแต่ว่าต้อง ต้องเจอมอเตอร์ไซค์เซอร์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ยากเกินเฮ้ยบอดอากาลิบอดอากาลิ เฮ้ยเฮ้ย โอเคเราชนะบอร์ด Blitzcrank ว่ะ ซิกกำลังจะสาม ถ้าซิกสามแทนใครอ่ะ ผมว่าซิกสามเราแทนสเวนไปเลยเนาะเอา Dominator เยอะๆแทน ขาดแค่ตัวเดียวเราไม่ที่แปดครับ เออเราไม่ที่แปดนี่หว่าสร้างความเสียหายไปเท่าไหร่แล้วครับสองหมื่นละ ก็คือได้เพิ่มอีกห้าหน่วย ทิทนา ทิทนาเอมมิดอาร์เทลิสกาเลนยังไม่สองดาวผมควรชนะนะเพราะว่ากาเลนไม่สองดาว บิ๊กบิ๊กแข้งตายแล้วเหรอ เฮียอะไร ที่นี่ตายไวชิบหาย เฮ้อ เอ๊ะเอ๊ะอันนี้ภาพเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ภาพเปลี่ยนหรือเปล่าครับ Dominator หก เปลี่ยนปะหรือเหมือนเดิมวะสมิธตายสมิธตายเหลือ Blitzcrank Blitzcrank ยืนไว้ลูกยืนยืนไว้ยืนไว้ไอ้เหี้ยยืนไว้สัตว์ยืน เออ เออ ยืนไว้ ไอ้เวนเอ่อของซิลโก้อีกอันหนึ่งอะ นาชอนาชอมันมีมีตัดฮิวปะเออไม่มี บัฟเป็นไงกระจอกเหมือนเดิม ชิบมันตายไวชิบหายแค่ Blitzcrank อะ อันนี้ผมลงสเวนคุ้มกว่าเนาะสเวนแทนวลาดอ๋อแต่ว่าเราจะไม่ได้แบ็กโรด ก็ไม่เป็นไรปะหรือเหมือนเราเหมือนเราต้องเลือกว่าเราจะเอาฟอร์มสวอป หรือว่าเราจะเอาแบ็กโรส
This world is all I have.
ผมเลือกคนที่สามดาว อันนี้ขายฝันไม่สามอยู่แล้ว
This world is all I have.
นี่ไง ผมเลือกคนที่สามดาว ไม่สามเนี่ยขาดหนึ่ง ถ้าไงนี่ไม่ได้เล่นอยู่แล้วมอร์กานอย ก็ยังไม่สามเหมือนเดิม โล่แปดร้อยอ่ะ Blitzcrank มันมีทั้งโล่ Dominator เลยไหม ยิ่ง cast ก็ยิ่งไอ้นี่นะ ยิ่งโล่เพิ่มนะ Blitzcrank cast สองคนดู Blitzcrank cast สองโล่มาบล็อก cast สาม Blitzcrank cast สาม อีจะตายไปแล้ว งู buff มาแล้วครับทุกคน ไม่ที่แปดกับที่เจ็ด โคตรกากเลยสัสผมว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่งูเว้ยตอนเนี้ยปัญหาอยู่ที่ Blitzcrank อย่างเดียวเลย งูงูแรงพอละ damage เป็นหมื่นเนี่ยคือแรงพอละหรือเราต้อง anomaly Blitzcrank วะ <laughs> อาจจะต้อง anomaly Blitzcrank มั้งถ้างั้นนะ Blitzcrank ขนาด buff มายังบางกรอบ คุณเชื่อผมยังแบบ Blitzcrank เขาเรียกนะ Blitzcrank ที่เอาไปเทียบกับลอริสที่เอาไปเทียบกับเลนนี่ที่เอาไปเทียบกับสกาให้ Blitzcrank ก็คือ Blitzcrank อะ โคตรบางเลยหลังจากลองเล่น Blitzcrank สามกับมุนโดสองดาว Dominator หกใครยืนนานกว่ากันแต่โดมิ มุนโดยืนนานกว่าเพราะว่ามุนโด skill มันคือ regeneration เลือดตัวเองไง Blitzcrank มันมีแค่โล่มาบล็อก โล่บล็อกกับช็อตโง่ๆตอนแรกอยากลองเล่นงูตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว Blitzcrank หรือบิทกิต เนี่ยบางเจี๊ยบ บางเจี๊ยบคือไงผมต้องเล่นอะไรผมต้องเล่น Dominator หก Automata สี่อย่างเงี้ยเหรอ แล้ว Dominator Dominate แล้ว Dominator หกมันจะไปลง Automata สี่ได้ยังไงวะแปลงสาย Automata สี่อย่างเงี้ยเหรอ ท่าแม่งยากเกินเลย
神書見ていたせいで目の。